เรื่องแมลงวันนี้เราส่งเสริมสองปีมีกว่า หนึ่งแสนฟาร์มแล้ว เราเริ่มส่งออกเม็กซิโกเริ่มไป อี ยู Novel Food ญี่ปุ่นวันที่หนึ่งผมไปญี่ปุ่น เพราะบริษัททางเลือกเหล่านี้เนี่ยมันยังมีอีกเยอะสาหร่ายตลาดใหญ่ สองแสนล้านเหรียญทั่วโลกเราแทบจะไม่ได้แตะเลยรู้จักแต่เถ้าแก่น้อยอย่างเดียว
ค่ะ เอ่อ
เพราะเรื่องของการแสวงหานโยบายใหม่ๆเพื่อตอบโจทย์อนาคตเพื่อความเป็นครัวโลกเนี่ยสำคัญสุดท้ายคือเรื่องโลจิสติกส์เกษตรครับผมคิดว่าตลาดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกษตรอินทรีย์เคมีเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องขับเคลื่อนโลจิสติกส์เกษตรเปิดประตูอีสานเกตเวย์เปิดประตูเมืองประตูการค้าให้มากที่สุดเพื่ออะไรเพื่อให้สินค้าเกษตรเนี่ยมันออกไปสู่ตลาดได้ที่สุดเช่นรถรางรถไฟสายจีนลาวเราก็เปิดไปได้เต็มที่และขณะนี้นะครับนี่เป็นตัวอย่างผมฝากประเด็นที่สำคัญมากคือ
ค่ะ ค่ะ
เกษตรเคมีเกษตรอินทรีย์ดูเหมือนว่าเราจะแบ่งแยกขัดแย้งแตกแยกรุนแรงเหมือนการเมืองเหมือนกันแบ่งเป็นสีเป็นขั้วเป็นอะไร
ค่ะ
ประเทศไม่สามารถเดินไปได้หรอกครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยในมุมของพรรคประชาธิปัตย์เราจะเดินหน้าด้านแนวทางเกษตรเป็นยุทธศาสตร์สามขาพร้อมกัน
ค่ะอะไรบ้างคะสามขา
หนึ่งก็คือเกษตรอินทรีย์สองเกษตรเคมีสามคือเกษตรเคมีอินทรีย์ไม่มีประเทศไหนในโลกหรอกครับที่จะสามารถทำเกษตรอินทรีย์ได้และเลี้ยงตัวได้
ค่ะ
ภูฏานอาจจะประกาศว่าเป็นประเทศออร์แกนิกทั้งประเทศแต่ต้องพึ่งการเลี้ยงดูจากเงินช่วยเหลือขององค์การระหว่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องคำว่าเคมีพระเอกหรือผู้ร้ายไม่ใช่ครับหรือว่าอินทรีย์พระเอกหรือผู้ร้ายก็ไม่ใช่ผมอยากให้เราเปลี่ยน
ค่ะ
mindset ให้หมดพรรคประชาธิปัตย์โดยเฉพาะในยุคที่เราดูแลบริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แม้จะมีรัฐมนตรีช่วยพรรคอื่นก็ตามแต่ผมเรียนว่าเกษตรเคมีเกษตรอินทรีย์เกษตรเคมีอินทรีย์
ค่ะ
คือสามกระแสยุทธศาสตร์หลักของการสนับสนุนส่งเสริมครับ
อ๋อค่ะ
นั่นคือสิ่งที่อยากยืนยันไว้ในในรอบนี้นะครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ